สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผม ตัวนี้ก็มาครับมานะนะครับผมขาดนึงแล้วกันนะ เอฟ ซี นะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับบรรยากาศนะครับผมวันนี้ก็อยู่บ้านครับผม นี่นะครับผมมาครับมาน้ำนะครับผม นี่เราจะกันนะครับผม เอฟ ซี ทางบ้าน ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเราไปบรรยากาศด้านนอกกันนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม สุดยายมาแล้วกันนอนแง่งๆแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปทำคลิปกันนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมไป บรรยากาศคลิปบ้านกันนะครับสวัสดีจ้าน้องโจ้สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม คลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเอาแล้วเราไปทำคลิปกันนะครับผมไป บรรยากาศกันนะครับผม ขออยากไปกินน้ำเย็นก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำคลิปกันนะครับ ไปกันนะครับผมไปถ่ายคลิปกันนะครับผมสวัสดีจ้าน้องโจสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปเอาเสียงกันนะ เอฟ ซี เอาเสียงกันนะครับผมไป สวัสดีเจ้าน้องโจ้สวัสดีครับ นะครับผมเดี๋ยวเอาเสียงกันนะครับผม
คนห่างๆเนี่ยเด้อลูก เนอมาทำเลยมาน้ำเธอ
มาน้ำเสือข้าคนเล็ก ยังบ่บังยังบ่บัง ยังบ่บังกล้องกัน เถียงกัน เนี่ยบ่เคยดูเถียงกันอยู่บ่
ที่พวกน้ำมันละเอฟซีห่างๆเนี่ยเด้อ
พอดีละ เบิ่งให้แน่ เถียงเขาอยู่หน่อยนึงเบิ่งให้แน่
จะย้อนแสงเห็นมันเลยเลยเห็น
แต่ทั้งนั้น ยังเป็นยาวลงยาวขึ้นไหม เบื้องฟ้าเลยเออพ่อ ตอนนี้พ่อมั้ง โอ้ก็ไม่ได้ไงกระดอวะ บ่
เออ
คนไงอยู่บ่คน
เออ เออจังนั้นละ
ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ